ก็ในวันพฤหัสศุกร์นี้ก็เป็นช่วงการฟังธรรมเช่นเคยนะคะ
ครับ
มิลินทปัญหานี้ก็ได้จบเล่มหนึ่งแล้วนะคะไม่ที่น่ายินดีนะคะว่าที่ท่านได้ติดตามฟังหลายท่านที่ชอบนะคะซึ่งเป็นของมูลนิธิปราณีสำเริงราชนี่เป็นขึ้นเล่มที่สอง
ฮะ ฮะ
ส่วนฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัยนี่ก็ถ้าเทียบกันแล้วยังไม่ถึงครึ่งเล่มเลยนะคะคุณจยุทธนะคะ
ครับ ครับ
ก็ใช้สามเล่มรวมทั้งได้ค้นคว้าจาก
ธรรมวิโมกข์นะฮะ
ของของคำวิโมกข์ของพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะคะ
ซึ่งจัดพิมพ์โดยคุณวัฒนชัยครับ
เอามาประกอบกัน ค่ะ
ครับ
แล้วก็คำอธิบายบางตอนก็ได้จากการค้นคว้าการศึกษาในพระไตรปิฎกนะนำมา
อืม
เพิ่มอธิบายโดยไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากความเดิม
ครับ
นะคะก็ไปอ่านว่าการค้นคว้ามิลินทปัญหานี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร
ก่อนที่อาจารย์แอนจะอธิบายบรรยายต่อไปนี่นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยได้พาลูกศิษย์ไปดูท้องฟ้าจำลอง และก็ได้เกิดความเข้าใจถึงคำว่าชั่วกับชั่วกันนะฮะ คือโลกของเราเนี่ยมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างที่เราบอกว่าช่วงนี้เราอยู่ในภัทรกัป นะซึ่งเป็นช่วงที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสกี่พระองค์ก็ว่าไปเนี่ยนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้จะมีการเปลี่ยนกลับกันไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็มานั่งนึกถึงนะอาจารย์ครับ คนกรุงเทพมหานคร คนทางภาคเหนือ คนทางภาคใต้ ประเทศไทยเราณวันนี้ถึงบอกว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย รู้สึกเราเผชิญอะไรต่ออะไรมากมากจริงๆนะฮะ หรือว่าเป็นเพราะ ด้วยเหตุที่ว่า พวกเราห่างเหิน ห่างไกลจาก หลักธรรมของพระพุทธองค์หรือเปล่า จนรู้สึกว่า ความหนักแน่นมั่นคงของของแผ่นดินมันหายไปไหนหมดไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ จริงๆภัยพิบัติของโลกเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ครับ
ถ้าเราย้อนหลังไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนตอนนี้มันเข้าวงรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ยี่สิบเจ็ด ปีก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ
ฮะ
ก็ เป็นช่วงที่อาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เกิดภัยพิบัติหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นวงรอบของ ยี่สิบเจ็ด ปีของเปลือกโลก
อืม
นะคะคือยิ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแผ่นฟ้าแผ่นดินเนี่ย
ฮะ
วงรอบมันก็จะยาวนาน วงรอบมันก็มีตั้งแต่สั้นนะวงรอบพฤหัสจักรหนึ่งปี
ครับ
สิบสองปีนะคะนี่คือพฤหัสจักรนะคะหนึ่งปีสิบสองปี
ฮะ
แล้วก็เก้าปีวงรอบของทักษา
ครับ
วงรอบแต่ละคนเนี่ยนะไม่เหมือนกัน วงรอบเอ่อของดาวเหนือ
ฮะ
นะคะวงรอบของกลุ่มดาวฤกษ์ อันนี้เป็นวงรอบของกลุ่มดาวฤกษ์ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ
ก็จะเกิดเหตุการณ์เคลื่อนไหวของเปลือกโลก
อืม
นะคะเป็นอันนี้เป็นเรื่องของดาวฤกษ์ จึงได้ถึงจะยุถึงได้ย้อนระลึกถึงที่ไปท้องฟ้าจำลองนะคะ
ฮะ ครับ
อย่างไรก็ตามการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นธรรมนะสิ่งใดที่เกิดขึ้น
เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วนะฮะ
นะคะสิ่งนั้นมีการผันแปรเปลี่ยนแปลง แล้วก็เสื่อมสูญไปตามสภาพแม้แต่ร่างกายของเรานะคะ
ครับ ฮะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเรากลับมาที่พระเจ้ามิลินเนี่ยซึ่งปกติเป็นผู้ที่มีพระวาทะคม เรียกว่าข่มคำพูดของผู้อื่น
ฮะ
แล้วก็มี วาจาที่ทำใจให้บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยหวั่นหวาด ด้วยพระปัญญายิ่ง
อืม
คือคนเรานี้นะคะมีดี
ครับ
ศึกษาจริงทำจริง
อืม
นะคะแล้วก็ไม่เจอคนที่เก่งกว่าเนี่ยแล้วก็ไม่เจอคนที่จะ ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้เจตนาของพระองค์เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์
ครับ
งั้นผู้ที่มีความสงสัย โดยเจตนาอันบริสุทธิ์หรือได้มีการศึกษามาก่อนแล้วไม่เข้าใจจึงจะเรียกว่าปุจฉาวิสัชนา แต่ถ้าสงสัยโดยสเปะสปะอยู่ดีๆก็ถามขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าขาดบุญบารมี
ฮะ ฮะ
ขาดปัญญาที่จะถามอย่าไปทำนะคะอันนั้นไม่เรียกว่าปุจฉาวิสัชนา
ถ้าสงสัยโดยลบหลู่นะฮะโดยสบประมาทอันนั้นยิ่งมีกรรมมีเวรภัยใหญ่ครับ
ค่ะ ยิ่งหนักเลยนะคะ แต่ว่าพระเจ้ามิลินเนี่ยมีพระปัญญา
ครับ
ทรงประจักษ์แจ้งในธรรมหลายอย่างนะคะแล้วก็ ไม่ประจักษ์ในธรรมอันหลายอย่าง
ฮะ
จึงมีคำถามที่ละเอียดอ่อนประดุจลมหายใจของฌานที่สองขึ้นไป นะคะก็
อืม
พระองค์ก็เสด็จเข้าไปหาพระนาคเสนเพราะว่าทรงมีพระประสงค์ที่จะ เพิ่มความรู้ให้แตกฉานยิ่งขึ้น
ครับ
การวิจิกิจฉาคือเรียกว่าละนิวรณ์เนี่ยจะได้เกิดขึ้นเพราะพระองค์มีธรรมขั้นสูงนะคะ ก็เรียกว่า ทรงชอบที่จะ เตรียมปัญหาที่จะไปถามนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อถามปัญหาแล้วเนี่ยนะคะพระองค์กลับมาทำอะไรเลยไหมทรงพระไตรปิฎกตลอดคืน
มาศึกษาต่อเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ คือเป็นพระองค์เป็นผู้มีความสันทัดนะคะเขาเรียกว่าทรงพระไตรปิฎกธรรม แล้วก็ส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะอยู่ในที่สงัดนะคะก็พินิจพิจารณาถึงข้อธรรมหลักธรรมของพระบรมศาสดาอยู่เสมอๆนะคะพระดำรัส ที่เจาะจงที่จะดำรัสตรัสก็มีอยู่พระดำรัสที่ตรัสโดยที่มีเหตุก็มีอยู่
ฮะ ครับ
พระดำรัสที่ตรัส เพราะว่าทรงมีปริศนาธรรมแฝงอยู่ก็มีอยู่นะคะตรัสไว้โดยสภาวะก็มีอยู่ในอนาคตการก็มี
อืม
บางคนก็ไม่มีความเข้าใจในคำพูดต่างก็จับผิดกันบ้างนะคะคือก่อให้เกิดมีความถกเถียงกันบ้างนะดังที่เราเคยประจักษ์ว่าบางทีมีเถระสองฝ่ายพระเถระเถียงกันเพื่อองค์ห้ามแล้วไม่ฟัง
ฮะ ฮะ ครับ
ก็เลยเสด็จเข้าป่า ไปอยู่ในป่าเป็นเวลาสามเดือนนะคะก็เคยมีมาแล้วอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้ามิลินได้ศึกษา นะคะแล้วเวลาศึกษาเนี่ย ก็นำสิ่งที่พระนาคเสนได้ตอบมาเนี่ยศึกษาโดยในตอนต้นในตอนนี้พระองค์ทรงกลับวังนะคะ
ครับ
พระองค์ศึกษามามากแล้วก็ยังทรงอ่านข้อธรรม ในครั้งนั้นเนี่ยเมื่อกลับจากพระนาคเสนแล้วเนี่ยทรงศึกษาทั้งคืนเลยล่ะค่ะ ก็พระองค์ก็เกิดความเลื่อมใส แต่มีข้อปัญหาหนึ่งที่พระองค์ยังทรงสงสัยอยู่นะคะ คือเมนทกะปัญหา
ฮะ
ที่พระพุทธองค์ได้ทรงภาษิตหรือที่ทรงแสดงเอาไว้ นะคะก็ถ้าหากว่าเมณฑกะถ้าปัญหาเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการถามไถ่ให้เคลียร์หรือว่าละเอียดเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาขึ้นในภายภาคหน้า
ครับ
มันก็จะกลายเป็นข้อถกเถียงกันผู้เอาผิดจับผิดก็มี พระองค์ก็จะอาราธนาให้ตัดสินเมณฑกะปัญหาทั้งหลายเสีย ในอนาคตการจะได้มีเกิดความเข้าใจ
ครับ
ครั้งนั้นแลพระเจ้ามิลินพอราตรีสว่างอรุณขึ้นก็ทรงสนานพระศีลเก้าทรงประคองอัญชลีเหนือพระเศียร น้อมระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งอดีต นะคะ ปัจจุบันและอนาคตทรงสมาทานวัดบททั้งแปดตลอดเจ็ดวัน
ฮะ
รวมทั้งสมาทานคุณทั้งแปด ประพฤติตบะ นะคะบำเพ็ญตบะตบะก่อนไปอาราธนาพระอาจารย์ไต่ถามเมณฑกะปัญหานี่ค่ะคุณชยุทธว่าก่อนที่ไปถามปัญหาต้องเตรียมตัวขนาดไหน
ครับ
นะคะ ทรงผัดครู่พระภูษากาสาวพัสสวมรองพระศกอันโล้นได้บนพระเศียรถือเพศมุนีด้วย
อืม
คือเรียกว่า ก่อนที่จะถามปัญหาที่สำคัญเนี่ยเป็นการเคารพพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
พระองค์ทรงชำระทรงสนานกาอาหารสำรวม
สำรวมกายอย่างยิ่งนะฮะ
สมาทานองคุณแปดประการนะคะที่พูดเมื่อสักครู่ในสมาทานวัดแปดบทคือหนึ่ง
ครับ
หยุดว่าราชการ
ฮะ
นะคะ
ก็ต้องหยุดการงานทั้งหลายฮะ
สอง ค่ะ ไม่ยังจิตอันประกอบด้วยราคะให้เกิดขึ้น
อืม
คือก่อนที่จะทำงานอะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเทพ
ครับ
นะคะคือไม่ทำงานเพื่อจิตจะได้ไม่กังวลและตัดราคะ
ต้องตัดราคะออก ครับ
สามไม่ยังจิตอันประกอบด้วยโทสะ
อืม
ตัดโทสะ สี่ไม่ยังจิตอันประกอบด้วยโมหะไม่หลงตัวตนนะคะ
ฮะ ครับ
ห้าเราจะเป็นผู้ประพฤติสุภาพ แม้แก่พวกบุรุษชนซึ่งเป็นทาสกรรมกร
ฮะ
คือสงเคราะห์
ครับ
สงเคราะห์คือคนที่ต่ำกว่าตน
อ่อนน้อมดูแลทุกคน
ค่ะ
ครับ
เราจักอันที่หกเราจักรักษากายกรรมและวจีกรรมให้บริสุทธิ์ปราศจากโทษ
ฮะ
คือกายก็ไม่ไปจ้วงจาบหยาบคาย
อืม
วจีก็ไม่ใช้คำพูดที่ ไม่เป็นปิยวาจานะคะ
ครับ
ข้อที่เจ็ดเราจะรักษาอายตนะทั้งหก ไม่ให้มีส่วนเหลือคือควบคุมนะคะตาหูจมูกคือไม่ให้มันเกินนะคะคือหลงจากตาคือหลงที่ใจหมดที่เคยพูดนะอายตนะทั้งหกเนี่ยรวมทั้งสัมผัส
ฮะ ครับ
รวมทั้งที่ใจโดยสำรวมเอาไว้
ฮะ
และข้อที่แปดตั้งจิตไว้ในเมตตาภาวนา
อืม
คือคนเรานะถ้ามันอยู่ในพรหมวิหารสี่นะคะโมหะจริตมันก็จะหมด
มันจะไม่หลงตัวหลงตน
ใช่ค่ะไม่หลงตัวหลงตนนะคะ
ฮะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยภยาคติก็ไม่มีคนเรามีเมตตาความกลัวไม่มีค่ะ
ฮะ
คนเรามีเมตตาอคติก็ไม่เกิด
ครับ
นะคนเรามีเมตตาฉันทาคติก็เป็นธรรมดา
อืม
ตัวพรหมวิหารสี่แหละเป็นการรักษาคติทั้งสี่
ครับ
เมื่อคติทั้งสี่ครบแล้วนะคะคุณชยุทธราคะโทสะโมหะไม่เกิด
ฮะ
ความสุภาพก็จะเกิดนะดูแลบุคคลต่ำสุด
ครับ
นะกายกรรมและวจีกรรมก็จะบริสุทธิ์นะคะอายตนะทั้งหกเนี่ยมันจะถูกควบคุมด้วยภายใต้คือให้บริสุทธิ์หลังจากนั้นถึงจะภาวนาได้
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้น ช่วงที่จะทำอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
ตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่อย่างหนักแน่น
ครับ
นี่คือเรียกว่าสมาทานวัดแปดบท
ข้อวัดแปดบทนะฮะ
ค่ะ ซึ่งพระองค์ตั้งมาเจ็ดวันนี้แหละนะ คือ
นี่ก่อนที่จะไปถามปัญหาพระองค์ท่าน
เพราะต่อไปเป็นจะเป็นปัญหาขั้นสูงแล้ว
จะไปถามท่านนาคเสนเนี่ยนะฮะนี่ไม่ได้พบพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปพบพระเถระเนี่ย ท่านกษัตริย์มิลินคิดอย่างนี้เลย
ด้วยความเคารพ
ปฏิบัติอย่างนี้เลย
คือก่อน ก่อนก่อนปฏิบัติหนึ่งคืนศึกษาพระไตรปิฎก
ฮะ
นะคะเราคิดว่าปัญหาใดที่ยาก
โอ้ อาจารย์แอนครับ
เมนทกะปัญหาเนี่ยยาก
อืม
ก็เลยจะไปถามข้อนี้แต่เป็นปัญหาธรรมขั้นสูง
ฮะ
ต้องสมาทานวัดแปดบทนี้ก่อน
ผมฟังตรงนี้แล้วกลัวแทน
ค่ะ
ชาวพุทธบางคนที่เป็นชาวพุทธเราเรียกว่าไงเนี่ยฮะ กะโหลกกะลาดีไหมฮะ คือบางทีไปเที่ยวทางภาคเหนือ แวะไปกินเหล้า ไปกินเหล้ายาปลาปิ้งกับเพื่อน เลี้ยวไปเที่ยววัดนี้หน่อย เห็นวัดนี้ก็บอกใหญ่มาก ไปอยู่ตรงหน้าพระ หน้ายังแดงก่ำ คอแดงเถือกเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปถามข้อธรรม
ค่ะ
ผมเนี่ยนะฮะ ก็แหมต้องกราบ กราบขอบพระคุณนะฮะ อย่างสูงกับ ท่าน หลวงพ่อคูณฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อครั้งที่ท่านได้เริ่มลงมือเอากระบองตีลงไปบนหัวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ใช่ให้พรนะ คงจะจัดการในพวกนี้แหละ
จะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะคุณชยุทธ
ก็ให้หวดแรงๆนะฮะ
ค่ะทีนี้พอสมาทานแปดแล้วเนี่ย
ครับ
คืนหนึ่งไม่พอค่ะ
อืม
ดังนั้นพระเจ้ามิลินเนี่ยเลยตัดสินใจว่าตลอดเจ็ดวัน
ครับ
นะคะคือตลอดเจ็ดวันเนี่ยต้องทำกายวาจาใจให้บริสุทธิ์และต้องศึกษาพระไตรปิฎก
อืม
ศึกษาเมนทกะปัญหาเพื่อเตรียมจะไปถาม
ครับ
เจ็ดวันนี้ปฏิบัติอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ
ครับ ฮะ
ทีนี้เมื่อครบได้เจ็ดวันแล้วถึงวันที่แปด
ครับ
ก็ทรงเสวยพระกยาหารตอนเช้า นะคะแล้วเวลาพูดก็สำรวมพระวาจาอริยาบถตั้งมั่นพระทัยไม่วุ่นวาย นะคะคือไม่ไปบันเทิงเกินนะไม่รื่นเริงเกินไม่ไม่ ไม่อะไรเกินเนี่ยคือว่าเขาเรียกว่ามีความบันเทิงรื่นเริงผ่องใสที่อยู่ในความพอดี
จิตค่อนข้างนิ่งสงบนะฮะ
อ่า แต่ว่ามีบันเทิงอยู่มีจิตที่ผ่องใสรื่นเริงนะคะ
ครับ ครับ
ถึงเสด็จเข้าไปหาพระนาคเสนเถระ
จริยาข้อนี้ฟังแล้วนี่ ผมเองคือท่านผู้ฟังอาจจะไม่คิดอะไรแต่ผมมานั่งสำเนียกตัวเองนะอาจารย์
อืมค่ะ
เพราะว่าบางทีเราจะไปพบพระเถระหรือว่าพระคุณเจ้าชั้นผู้ใหญ่เนี่ย บางทีไม่ได้ไม่ทันเตรียมตัวนะฮะ
ค่ะ
นี่ต้องมาคิดใหม่แล้วนะว่าเราเนี่ยดำดำรงตนไว้พร้อมหรือเปล่าที่จะไปถามข้อธรรมกับท่าน
ค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยตอนที่ไปหาพระเถระเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสด้วยนะคะว่า พระผู้เป็นเจ้าบุรุษในโลกผู้จะใคร่หาลือการ
ฮะ
จะจะพูดคุยกันเนี่ยควรเว้นสถานแปดตำบล
อืม
นะคะคือจะพูดในสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยแปดที่เนี่ยควรเว้น
ครับ
บุรุษผู้เป็นวิญญูชนคนดีๆเนี่ย
ฮะ
จะไม่หารือข้อความในสถานที่เหล่านั้น
ครับ
นะคะแปดตำบลนั้นคือนะคะสถานที่ไม่สม่ำเสมอ
ที่แรก ฮะ
เดี๋ยวจะอธิบายนะคะคืออ่าคือพระเจ้านิริมิรินเนี่ยรวบก่อนหัวข้อก่อนที่จะอธิบายว่าสถานที่ไม่ควรวิญญูชนไม่ควรพูด
ครับ ไม่ควรคุยกัน
หารือหรือคุยในสิ่งที่ดีๆหนึ่ง
ครับ ฮะ
สถานที่ไม่สม่ำเสมอ อันที่สองสถานที่มีภัย สาม สถานที่ลมพัดจัด สี่ สถานที่มีของกำบัง ห้า เทวสถาน หก ทางเปลี่ยว เจ็ด สถานที่เดินข้าม แปด ท่าน้ำ ซึ่งพระเถระเจ้าเนี่ยนะคะก็ได้ปุจฉาว่ามีโทษอะไรบ้าง
ครับ
นะคะ ซึ่งทางฝ่ายพระราชาก็บอกว่า ข้อความที่หารือกันในสถานที่ไม่สม่ำเสมอ อย่างเช่นว่ามีคนเข้าออกตลอดเวลา
ครับ
นะคะ ปิดปิดเปิดเปิดใครก็ไม่รู้เดินเข้าเดินออก
ฮะ
ย่อม แพร่งพรายเซ็งแซ่อื้อฉาวไม่มีดี
อืม
นะคะ ก็คือมันอื้อฉาวมันมันไม่เหมาะ นะคะ คือจะพูดอะไรเนี่ยสมาธิมันก็ไม่มี
ครับ
จะพูดเรื่องดีๆ หรือจะพูดเรื่องความรัก ความลับอะไรกันเนี่ย มันก็มันก็ทำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมา
ฮะ
กาแฟมา ขนมมา
ฮะ
มันมันพูดกันไม่ได้นะคะ
อืม
สถานที่มีภัย นะ คือใจก็ต้องหวาด
ครับ
นะ คนหวาด
ใจไม่นิ่ง
นะ พิจารณาเห็นความได้ถูกต้องหาไม่ได้ คือสถานที่ที่อาจจะแบบมันทำให้คน คนมีมีความหวาดกลัวใจไม่นิ่งนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งนะคะ สถานที่ลมพัดจัด นะ คุยกันไม่ถนัดแล้วมันพะวงนะคะ อย่างสมมติแหมโอ้วันนี้ท่าน้ำดีไปนั่งคุยตรงนั้นเถอะโอ้ลมพัดอู้อู้มาเลย คุยไม่ได้
ครับ
ในสถานที่มีของกำบัง คือคนทั้งหลายแอบฟังได้
อืมคือเรามองไม่เห็นว่าโดยรอบนี้มีใครมาแอบซุ่มฟังอยู่บ้างหรือเปล่า
คือไปคุยตรงไหนมันมีที่กำบัง ค่ะ ค่ะ นะคะ ข้อ ข้อความที่หารือกันในเทวสถาน
ฮะ
ก็คือบางเรื่องมันก็หนักไป
ครับ
นะ เทวสถานนี่ก็เกิดความ มันเกิดหมดหาวันวาด นะ ไม่แน่ใจประมาทหรือเปล่า มันจะหนักไป ข้อความที่หารือกันในทางเปลี่ยว เป็นของเสียเปล่า
อืม
นะคะ คือก็อันตราย ที่สะพานเขย่าอยู่เพราะฝีเท้า ที่ท่าน้ำข่าวย่อมปรากฏทั่วไปคือคนไปชุมนุมกันอยู่
ฮะ
มันก็จะวุ่นวาย นะคะ สถานที่มีคนทะเลาะกัน ก็คือแถบที่ ท่าน้ำมักจะมีการทะเลาะกัน เป็นสถานที่ควรหลีกเลี่ยง
ครับ
นะคะ ก็ คือพูดง่ายๆ พระองค์ก็พูดกันถึงเรื่องว่าใครจะมาปรึกษาใครจะคุยกันเนี่ยต้องละเว้นไว้แปดแห่ง อันนี้ก็เป็นความรู้กันนะคะ ทีนี้ ยังมีอีกนะคะ พระราชาตรัสว่าบุคคลแปดเหล่าก็ไม่ควรจะคุยด้วยอีกเหมือนกัน
โอ้ น่าสนใจฮะ
นะคะคือใครหารือด้วย
ครับ
ก็จะทำเรื่องให้เสีย
ครับ
แล้วก็เกิดอารมณ์ที่ไม่ดีด้วย
บุคคลแปดเหล่า เดี๋ยวผมจะจดไว้เลยฮะ
หนึ่งคน คนที่มีราคะจริต
คนราคะจริตนี่
ติดในรูป
ชัดๆจะเป็นยังไงฮะ
ติดในรูปค่ะ คุณชยุทธเห็นอะไรก็
อืม
คืออย่าง
อุ้ยนี่ วันนี้เธอแต่งตัวนี่งามนะ เมื่อวานนี้ดูแล้วไม่งามอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ อ่าไม่ใช่ค่ะ คนที่ติดหวงแหน
ฮะ
นะคะ มีคำว่าหวงแหน ติดในรูปของตน
ฮะ
ติดใน คือมันยึดติดในสิ่งที่
ความสวยความงามอะฮะ เกี่ยวไหมฮะ
เออคือจริงๆผู้หญิงทุกคนเนี่ยยังมีความสวยความงามแต่ไม่ถึงกับราคะจริต
ครับ
คำว่าราคะจริตนี่ถึงขนาดที่เรียกว่าบางอย่างเราห้ามและนำไปสู่ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำไปถูกนำไปสู่ที่เสื่อม
ฮะ
แล้วเขายังติดในสิ่งนั้นอยู่
อืม
ห้ามไม่ได้
ครับ
นะคะติดในราคะจริตเนี่ยก็คือความชอบ
อืม
ในอารมณ์
ครับ
นะคืออารมณ์เนี่ยไปยึดติดซะแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ดีเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้ต้องมีต้องเป็น
ฮะ
นะคะในความที่เกี่ยวกับรูปราคะนี่เกี่ยวกับรูป
เกี่ยวกับรูป
ค่ะรูป
รูปลักษณ์ของคนเราเนี่ย
ทุกอย่างค่ะรูป
ของสิ่งของ
รูปของสัตว์สิ่งของแม้แต่สัตว์
ฮะ
นะคะติดในรูป
ครับ
นะคะคือถ้ามันเป็นลักษณะของรูป
ครับ
คือยึดติดในความพอใจในอารมณ์คือไปที่อารมณ์นี่เรียกว่าราคะจริต
ฮะ
นะคะอย่างเช่นเราอย่างบางหลายคนมาปรึกษาเนี่ยนะคะก็มีความติดในรูปติดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สามีของเรามี
ฮะ
นะคะแล้วก็เวลาเราจะทำอะไรหรือว่าไม่ใช่สามีคือคนเรารักเราชอบเราตามตื้อคนนั้นแล้วเขาไม่ชอบเราก็เกิดความทุกข์จะเอามาให้ได้อันนี้คือราคะจริต
อืม ฮะ
นะนี่ในรูปนะคะ
ครับ
อันที่สองคนที่มีโทสะจริตนะคะคือพูดแล้วเตือนไม่ได้เตือนแล้วมีมีมโห
น้ำโหเยอะ
<laughs> น้ำโหเยอะนะโมโหอยู่ปลายจมูก
อารมณ์เสียตลอด ครับ
พูดนิดพูดหน่อยฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นสักหน่อยฉันเป็นคนอย่างนี้
ฉันมีสติดีนะ อย่าพูดอย่างนี้
อ่าเนี่ย นี่โทสะจริต
โหดโหดฮะ
นะโมหะจริต
ครับ
คือหลงว่าตัวตนนั้นดีแล้วดีมาแต่กำเนิดแล้วอย่ามาเตือนนะ
ฮะ
อ่าถ้าเตือนแล้วก็แสดงว่าอ่าเธอนั่นแหละไม่ดีฉันน่ะดีกว่านี่มีความหลง
ครับ
อันนี้ไปคุยด้วยก็ไม่รู้เรื่องอย่าไปคุยเลย
ครับ
นะคะมานะจริตมีตัวมีตน
อืม
นะพอสอนปั๊บเนี่ยคือตัวตนมันออก
ฮะ
นะคะมีตัวมีตนว่าฉันเป็นคนเดียวที่ที่ไม่เหมือนใคร
อา
นะคะมีตัวตนทำไมเธอมองข้ามฉันไป
อืม
นี่มานะจริตคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
ห้าคนโลภอยากอย่างเดียว
ฮะ
สอนยังไงเนี่ยความโลภมันปิดบังตาไว้แล้ว
อามันโลภ
สอนไม่ได้อันนี้คุยคุยกันไม่ได้หลีกเลี่ยงดีกว่า
อยากได้ ครับ
นะคะคนเกียจค้านเออเราจะทำให้
อันนี้ยิ่งไม่ต้องคุยเลย
อ่านะคะเรามองออกนะไม่ต้องอธิบายมากคนมีความคิดแต่อย่างเดียวยึดมั่นถือมั่น
อืม
มีความคิดอย่างเดียวไม่การเปลี่ยนความคิด
ฮะ
ฉันจะเอาฉันอย่างเนี้ยคืออย่าไปคุยเลยเสียเวลา
ฮะ
นะคะฉันเป็นอย่างนี้มาแต่เกิดแล้วก็จะเป็นต่อไปจนตายเนี่ยที่เรามองออกแล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ
พูดแล้วเหนื่อยครับ
เปลี่ยนไม่ได้นะคะคนลังเลคนมีความคิดของตัวเองอย่างเดียวไปแนะนำโทษเราอีก
ครับ ครับ ครับ
นะคะคนพาล
คนพาลนี่เป็นการรวมคนทุกประเภทไว้ในที่เดียวกันหมด
คือ
นะฮะ
ไม่รู้อะอะไรก็โทษคนนี้เกิดอะไรขึ้นเธอแหละเป็นเพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน
อา อา
นะคะ
ครับ พาลพะโล
พอเห็นปั๊บหน้าหมั่นไส้คนนี้ก็เรียกว่าพาล
ฮะ
หมั่นไส้ไปหมดเพราะฉะนั้นแปดข้อเนี่ยพูดด้วยก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม ครับ
จงหลีกเลี่ยงนะคะไม่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นยังไงก็ตาม
ครับ
ก็บอกว่าคนเหล่านี้แหละ คุยอะไรด้วยเนี่ยเสียเสียความตั้งใจหมด
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้ข้อธรรมไม่ได้ประโยชน์
เสียอารมณ์เสียความคิดด้วย
ไม่เกิดประโยชน์ ราคะโทสะโมหะมานะโลภเกียจค้านเอาแต่ความคิดของตนคนพาล
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วท่าน ท่านกษัตริย์มิลินได้เตรียมตัวทั้งหมดเนี่ยมีข้อวัดแปดประการนะครับที่พึงปฏิบัติก่อนที่จะไปปุจฉาข้อธรรมกับพระนาคเสน
เลือกสถานที่ด้วย
เลือกสถานที่ที่ที่ไม่ควรพูดเนี่ยก็มีอยู่แปดสถานแปดตำบลนะครับแล้วก็เลือกตัวบุคคลด้วยท่านก็ยังสอนต่อคนแปดประเภทนี้อย่าไปคุยด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือ พระองค์จะบอกว่าพระองค์ตอนมาคุยกับพระเจ้ากับพระนาคเสนพระองค์ไม่มีแล้วสิ่งเหล่านี้
ครับ
ค่ะ